เอาแล้วครับทีมนาร่าครับทีมนาร่า
หัวเบ็ดเลยเดี๋ยวมันก่อนออก
ทีมนาร่าได้แล้วครับ
ตายหมอเราอยู่ตรงนี้ด้วย
มาไม่ติด เออขึ้นขึ้นหัวเบ็ดมันมันเดี๋ยวมันทิ้งครับไอ้นั่นเรื่อง
ทีมนาร่าทูแล้วครับวันนี้ทีมนาร่าทูแล้วครับ หลังจากที่ไม่ถูมานาน
หลังจาก ว่านี่มันเวียนแก่ใต้หม้อจัง
เอาปะตา
โอ้โห
ปันมา แล้วโดนนี่มันหลากไปหลากเลยวะ
ไม่ปั่นไม่ปั่น
โอ้ยตาโมดูลึกจัง
เฮ้ยเรียบร้อยครับ
ตาโม
เฮ้ยเรียบร้อยครับ
ตาโม
นี่ครับเส้นบะละครับโอ้โหโอ้ยเส้นบะละเส้นบะละ นี่ครับนี่ครับโอ้โหกวางเสียงรอกันครับ ไม่เป็นแต่แต่ล็อกเด็กอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ครับโอ้ย นี่
รถปัง
ไอ้ยา
รถปัง
A few moments later.
เอาตอนนี้สองตัวมาช่วยเกี่ยวดิช่วยเกี่ยวช่วยเกี่ยวช่วยเกี่ยวที่
เอาเกี่ยวนี่เราบังไก่ติดจูดจูดจูดละ
จุดนะมาตัวเอียดเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เกี่ยว ตัวตัวลังยกก็ได้ตัวลัง
เรามันไม่กว้างเด็กตั้งก็ดีเลยลาก
ปากโกเลยไหม
มาตัวนู้นยกเลยนี่ไม่ไม่ต้องเกี่ยวตัวนู้น ครับยกยกยกคน อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้เอา
เอาเว็บเว็บเอาดิเดี๋ยวนะดิ
อ่ามาส่งตัวตัวนี้ อ่าโอ้เหมือนกัน รันนี้รันนี้น่าเลยสักนิดนะครับเรียบร้อย ครับเรียบร้อย ครับกินรอบลำแล้วครับตอนนี้ ครับ
ได้ยน
ครับ ครับ
กินรอบเรือเลย
รอบเรือแล้ว เอาแคบแคบอันรับมาเดี๋ยวมันไปข้าวเรียบกัน คืนจังตัวนี้เป็นเพื่อ อินซี่บ้ามั่ม <laughs> ไม่ชวนนั่นแหละเมฆโอนาไม่แก
เล็กไม่เกี่ยว
เอาดูนิดออกครับ
แต่นี้ก็ไม่ขึ้นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่
โอ้ดูดูตัวนี้ไงตัวนี้ เหมือนเนินขึ้นบน เอาเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
เว้ยเหรอ
เอายกยกเลยตัวนี้ ดีดีตัวนี้ไงตัวนี้อ๋ออินซี่อินซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอินซี่ก่อนดิขอขอมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
บังคอเอาบังคอกัน
โอ้ อ๋ออินซี่ครับ ตอนนี้หลังเรือกินกันนะครับ
หลังเรือมัน
ครับ ครับ นอนกองอยู่นะครับอันนี้
ที่ใส่เบ็ดก็ยินอย่างนี้
ครับกินจิกทั้งนั้นครับอันนี้
เอาเอาขึ้นที่เอาขึ้นที่ใส่เบ็ด ฮะ มาออกมาเดี๋ยวมาลอย
เรียบร้อยครับ ดูคลิปต่อครับ เป็นอะไรกันแน่ครับ กินยังแค่ไหน
ตอนนี้เข้าบุ๋งแล้ว
มันจะยิกลูกปลาอยู่นั้น อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมเอาไหม เอา
บังเกี่ยวอะไร บังเกี่ยว
เดี๋ยวผมถ่ายนี่ เอาเกี่ยวนะสักทีกันเอาครับ เอาถือถือถือ กินรอบลำครับอันนี้เนื้อจิก ครับ ตามคำขอนะครับ เอาตัวจิกไอ้ได้มั่งในใจวิดีโอซ้ำตัวสนเอา
เออเอาเลยโอเคโอเคจัดไป
อ่าตัวนี้ใช้ได้ ตัว อีกตัวหลุดนะครับไม่เป็นไรครับ ปลาเยอะมาในคอกปลานะครับวันนี้ ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ไง ไม่ชนชนไง ไม่ว่าแต่ได้ดูว่า หกโลครึ่งได้ หกโล
ต้องต้องให้เวลา
เอาทีเดียวเรียบร้อยครับ ใส่ไงครับนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป ครับ ทั้งชอเลทั้งอินทรีนะครับวันนี้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น นักปราชญ์ท่านสอนไว้
ครับกินจริงนะครับตอนนี้ ครับ ไม่ครับ ครับเรียบร้อยครับ
โอ้สุดยอด